มันก็พอกันนั่นแหละรุ่นเก่ารุ่นใหม่อ่ะทุกคน ก็ต้องเรียนรู้ทุกคน ก็ต้องเข้าใจ ประสบการณ์ก็ทำให้คนรุ่นใหม่ เป็นคนที่เป็นผู้ใหญ่ขึ้น แต่ก็ไม่มีใครอยากเป็นคนรุ่นเก่าหรอก ก็เป็นคนรุ่นใหม่ที่มีประสบการณ์ขึ้น อย่างกระทรวงต่างประเทศชอบพูดสมัยก่อนพวกข้าพเจ้าเป็นคนหัวก้าวหน้า มันก็ต้องก้าวหน้าก้าวหน้าในทางที่ถูก ในทางที่สัมมาที่ถูกต้อง ไม่ก้าวหน้ามันก็เป็นเต่าล้านปี แต่ก้าวหน้าแล้วก็ความคิดไม่สร้างสรรค์ความคิดบ่อนทำลายมันก็ไม่ใช่ความก้าวหน้า เหมือนรุ่นใหม่รุ่นเก่าเหมือนกันคนรุ่นปัจจุบันก็คือคน รุ่นใหม่ คนเก่าพัฒนามาเรื่อยๆวันเวลาผ่านไป เกิดดับเกิดดับไป มันก็เป็นทุกวันที่เราตื่นมาเราก็เป็นคนใหม่
สวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับ พชร พูลเจริญภักดีนะฮะ ลุงเอกบางหลง คนบ้านนอกครับ แต่ก็เป็นคนไทย เหมือนกับคนไทยทั้งประเทศ แต่ว่าผมเกิดในประเทศไทย ปู่ย่าตาทวด เป็นคนไทยนะฮะ วันนี้ก็อ่านเรื่อง บทเลคเชอร์ที่ประเทศจีนครับสีจิ้นผิงให้ความสำคัญกับการปราบทุจริตคอร์รัปชันนะฮะ เพราะมันเป็นมะเร็งร้าย ของประเทศครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับพี่น้องสุโขทัย ที่หัวหน้าพรรคเพื่อไทยจะลงพื้นที่ ไปให้ฝัน กำลังใจครับพี่น้องครับ ก็ สุโขทัยก็น้ำท่วมเป็นประจำนะฮะ เพราะพื้นที่แม่น้ำยม แล้วก็จะส่งผลมาถึง บางระกำ จังหวัดพิษณุโลกนะฮะ ก็ขอให้ พี่น้องชาว ภาคเหนือตอนบนตอนล่าง และสุโขทัยพ้นจาก วิกฤตน้ำท่วมไปอย่างเร็วนะครับ เช้ามาผมก็อ่านศิลปะการใช้คนของสามก๊กนะฮะ อ่าน เรื่องประเทศจีน เราก็ มาย้อนดูประเทศไทย ประเทศไทยเรามีพระมหากษัตริย์ ทรงเป็นพระประมุข ทรงเป็นมิ่งขวัญ เป็นกำลังใจดูแลทุกสุข ของประชาชน พระสงฆ์นิกรของพระองค์ครับ พี่น้องครับ ก็ถือว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยเป็นปีที่ ปวงประชาตาสว่างนะฮะ เพราะว่า เรื่องราวของ สี่จี ห้าจี สามจี อะไรก็แล้วแต่ทำให้ คนไทยรับรู้ ข่าวสารอย่างรวดเร็ว แล้วก็นำมาวิเคราะห์ สังเคราะห์ กันเอาเองนะฮะ เพราะ วันนี้ การเมืองในประเทศไทยต่อสู้กัน อย่าง ถึงพริกถึงขิงนะฮะ ตอนที่ คุณแม่ผมเสียชีวิตแล้วก็มีงานพระราชทานเพลิงศพเนี่ย ก็มีผู้ใหญ่มาเมตตามาร่วม งาน หลายท่านนะฮะก็ทำให้ผม ได้รู้จักหลายท่านมานานละบางท่านก็รู้จักมาก่อนหน้านั้น หลายสิบปีครับก็เป็นวัตถุดิบ ที่เราจะ เรียบเรียงไว้เพื่อผมจะเขียน เรื่องราวในแผ่นดินนะ ตั้งแต่ผมขาสั้นคงใช้เวลา ปีสองปี โดย ก็คุยกับ เพื่อน เมื่อสักครู่นี้ว่าเราก็จะต้อง ปรับตัวเองเพราะว่า ต้องอธิบายว่าใดๆในโลกล้วนอนิจจังนะฮะ แต่ว่าเรื่องการเมืองเนี่ยเราต้อง ศึกษา กันอย่างถ่องแท้ เพราะ เราจะบอกว่าเราไม่ยุ่งเรื่องการเมืองก็ไม่ได้นะครับเพราะว่า ผมเองตั้งแต่ตั้งแต่อยู่ม.ปลายม.ต้นอะม.สามเนี่ยเราก็ต่อสู้เรื่อง สินค้าต่างชาติสมัยนั้นเราต่อสู้เรื่องสินค้าญี่ปุ่น พอมัธยมก็ ไปเรียนใกล้ๆกับ หน่วยราชการสำคัญ ในกรุงเทพ หลายหน่วยงาน แล้วก็มีเพื่อนที่ชอบอ่านหนังสือแล้วก็ เสาร์อาทิตย์เราก็ ไปศึกษาตามสำนักพิมพ์ต่างๆเพราะสมัยนั้นมันจะต้องไป ค้นคว้าด้วยตัวเองที่หอสมุดแห่งชาติที่หน่วยงานต่างๆชอบทั้งอาจารย์คึกฤทธิ์ ชอบทั้งคุณสมัคร สุนทรเวช นะ แล้วก็อ่านเรื่องราวต่างๆไม่ว่าจะเป็นของคุณ วีระมุสิกพงศ์หรือไข่นุ้ยเนี่ยนะฮะเราก็ ทำให้เราได้ความรู้ แล้วก็บริบททางการเมืองก็เปลี่ยนไปตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เป็นต้นมาเนี่ยนะ เพราะนั้นเราก็ได้ ศึกษา ตาสว่างแม้กระทั่งคุณท่านสุชนสัมพุนตที่ ดรศิลป์เอ่ยชื่อมานะฮะ ผมเองก็เคยไปบ้านท่าน ที่ระนองสองแต่ไม่รู้ว่าปัจจุบันท่านยัง บ้านนี้ยังอยู่หรือเปล่านะฮะ เพราะว่าท่านสุชนกับท่านยิ่งพันธ์ก็ เป็นผู้แทน เมืองของแปรแล้วก็ท่านยิ่งพันธ์ก็ยัง จะใช้คำว่าไงกันแต่บางช่วงบางตอนท่านก็เป็น ผู้อำนวยการหนังสือพิมพ์ Daily Mirror นะฮะเพราะว่า Daily Mirror ก็ทำให้ผมได้รู้จักกับอาจารย์เรืองโสภัส พี่เอกศิลป์ พี่วิทยาโอ้หลายๆท่าน มากมายนะฮะก็ได้รู้จัก แต่เรื่องสื่อสิ่งพิมพ์นี้ก็ได้รู้จักมาก่อนนั้นแล้วตั้งแต่สมัย พี่ทองอิน สกุลนิวัฒน์ นะฮะ อันนี้ก็เล่าสู่กันฟังว่าสังคมไทยเปลี่ยนไปแล้ว สมัยก่อนเนี่ย สื่อสิ่งพิมพ์ ก็จะเป็นสื่อที่สำคัญเช่นเดียวกับ ทีวี หรืออะไรก็แล้วแต่แต่ปัจจุบันเนี่ยหลังจากมี สี่จี ห้าจี ก็จะมียูทูบเบอร์ จะมีเฟซ มี ไลน์ มี TikTok ทำให้เราได้รับรู้ ข่าวสาร อย่างรวดเร็วนะฮะ แล้วก็ตามพรรคการเมืองต่างๆก็จะมีการแถลงข่าว และเชิญสื่อไป ผมเองได้สัมผัสกับสื่อมานานมากเพราะว่าการทำงานที่อยู่กับร่วมกับผู้ใหญ่เนี่ย เราก็ต้องสัมผัสกับสื่อเพราะฉะนั้นเนี่ย เราย่อมปฏิเสธไม่ได้เลยว่า สังคมไทย สังคมการเมืองเนี่ยก็จะต้อง เกี่ยวข้อง กับสื่อ อย่าง หลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะฉะนั้นการรับฟังข่าวสาร เราก็จะต้องมีสติมากขึ้นก็คือ มีข้อมูลส่งเสริมมีข้อมูล มารับรองเพราะปัจจุบันเนี่ย นักการเมืองที่ใช้วาทกรรมหลังจากปีหกสอง มีเพิ่มมากขึ้นบางคน ยังไม่มีประสบการณ์อะไรเลยนะฮะ อันนี้ผมไม่ได้หมายถึงนายกอิงนะครับนายกอิงก็มีประสบการณ์เพราะคุณพ่อ นายกโทนี่มีประสบการณ์เยอะ น้องพ่อคือคุณอานายกปูก็เป็นนายก พี่เขยของคุณอาเยาวภาก็นายกสมชายเพราะนั้นก็ ถือว่านายกอิงนายกคนที่สามเอ็ดเนี่ยมีประสบการณ์ คือได้สัมผัสใกล้ชิดแล้วก็มี ผู้ครอบครองอย่างเช่น นายกทักษิณ เยาวภาแล้วก็สามีท่านก็นายกสมชาย แล้วก็ นายกปู แล้วก็มานายกอิง นายกคน ที่สามเอ็ดนะฮะซึ่ง เรื่องราวต่างๆตามที่พรรคพลังประชารัฐแถลงก็ดี หรือพรรคเสรีรวมไทยแถลงก็ดีก็คงเป็น เรื่องราวของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็น ศาลรัฐธรรมนูญหรือศาลยุติธรรมหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะแต่ว่าวันนี้เนี่ย ก็โปรดเกล้านายกอิงมาแล้ว ก็เหลือรอโปรดเกล้า คณะรัฐมนตรี แล้วก็ปาคณะรัฐมนตรีเข้าถวายสัตย์ หลังจากนั้นก็แถลงนโยบาย ซึ่ง ไม่ว่าอายุ รัฐบาลจะอยู่ ยาวนานเท่าไหร่ อันนี้เราก็ไม่ทราบแต่ว่าเพียงแต่ว่า เมื่อนายกอิงมาจาก สภาเช่นเดียวกับนายกเศรษฐา เช่นเดียวกับลุงตู่เมื่อปีหกสอง ผมก็บอกเพื่อนทุกคนว่าเราเป็นประชาชนเนี่ย หน้าที่ของเราก็คือ ไปเลือกตั้งครับ เพราะตอนนี้เนี่ยเราเลือกผู้แทนมาแล้วผู้แทนก็ไปทำหน้าที่ของเรา อะไรที่ไม่ดีไม่ควรไม่งาม อะไรที่ดีที่ควรที่งามเราก็ เก็บเอาไว้จนถึงวันเลือกตั้ง ในครั้งหน้า เราก็ไปใช้สิทธิ์นะฮะ เลือกคนที่รัก เลือกพรรคที่ชอบตอนนี้เราก็ศึกษาบทบาทนักการเมือง ศึกษาพรรคการเมืองนะฮะ แล้วเราก็มา บอกเล่าลูกหลานแนะนำคนใกล้ตัวใกล้ชิด ว่า คราวหน้าเราจะเลือกพรรคไหน เราจะนักเลือกนักการเมืองคนไหนมาเป็นผู้แทนก่อนนะฮะ แล้วก็ให้ผู้แทน ไปเลือกนายกครับ อันนี้คือความจริง ที่เรา จะต้องยอมรับในพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ในวันนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะฮะผมเองก็จะต้อง ปรับปรุงตัวเองซึ่ง ก็จะคงจะทำ พูดในสิ่งที่เรารู้และมีข้อมูลจริงในเรื่องเกี่ยวกับการบ้านการเมือง เพราะจะปฏิเสธ เรื่อง การเมืองไม่ได้เพราะเรามี การปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขครับ
ถ้ามีใครถามทำไมคนไทยถึงรักพระองค์อย่างนี้ แค่ได้ชมพระบาท
ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องลุงเอกบางโหลงด้วยนะครับ